สวัสดีครับ เราจะมารีวิวการใช้งานของ กุญแจ smart key ของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วิธีใช้ยังไงนะครับ ปุ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม เรียกรถนะครับ ปุ่มเนี้ย ปุ่มเรียกรถ อันที่สองนะครับ จะเป็น ปุ่มปลดล็อกแบบกุญแจหรือปิดเวลาเราอยู่ใกล้นะครับ ถ้าขึ้นสีแดงปุ๊บ ถ้าขึ้นสีแดงปุ๊บ เราใกล้รถปุ๊บ เราจะเปิดไม่ได้นะครับ เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เป็นสีเขียวก่อน แล้วเราก็ กดได้นะครับ แล้วก็หมุนเปิดนะครับ เวลา เราหมุนขึ้นปุ๊บ มันจะเปิดนะครับหมุนสุดปุ๊บ เราหมุนครึ่งเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น เปิด เปิดถังน้ำมันนะครับ เปิดถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมัน อันนี้คือเปิดเบาะ ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนมาก เวลาคนเขาจะบอกว่า เอ้าทำไมกดเรียกรถทำไมมันไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับวิธี กดนะครับ กด กดนี่แช่แช่ให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วกดตัวข้างบนเนี่ย กดให้มันขึ้นกระพริบปุ๊บ เป็นไฟกระพริบปุ๊บ กดยังไงรถก็ไม่มีเสียงนะครับ มีแต่ไฟออกนะครับ อันนี้นอกจากจะกด ตั้งขโมยนะครับสัญญาณขโมย กดสัญญาณขโมย นะครับ มันจะมีเสียงนะครับ อันนี้คือการตั้งสัญญาณขโมย แล้วก็กดปิด กดเรียกรถนะครับ นี่ก็กดไม่ได้นะครับ ความไกลของอย่างนี้ผมเคยทดลองประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ เวลากดเรียกรถเนี่ย อันนี้ อันนี้เวลาแบตเราหมดนะครับ อันนี้คือตัวที่แบตเราหมดแล้วเราเปิดปุ๊บ เรานี้ขัน แล้วก็เปิดใต้เบาะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ ค่อยใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนวิธีใช้ รีโมทของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม ช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ